ใบไม้มันยังผลัดไป เปลี่ยนผันตามฤดูกาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน อยากรู้เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกจาก อาจจะทานไปเลือนลอย ที่อยากพบเธออีกครั้ง เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ เคยจะลบเลือน อยากเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ ยิ่งอ้างว้างมากเท่าไร ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจนป่านนี้ ฉันยังคิดถึง เธอ ขอบคุณครับนาฬิกาตายฮะน้องเรียว Kru Peng แล้วก็ครูปิ๊กนะครับ
โอ้โห เพราะมากเพราะมากกำลังเคลิ้มเลยอ่ะไม่น่าหยุดเลยนะคะ อย่างกับมืออาชีพน้องริว เป็นไงบ้าง Kru Peng เชิญค่ะ เรียนกีตาร์ กับ Kru Peng เป็นยังไงบ้างอ่ะให้พูดหน่อย
ก็รู้สึกดีครับเรียนกับครูแล้ว ครูสอน สอนดีแล้วก็กันเองเวลาคุยครับ
ดีมากเลยหนูน่าจะเรียนร้องเพลงด้วยนะ จะได้เล่นแล้วก็ร้อง หน้าตาดีเป็นศิลปินได้ อยากฝึกร้องเพลงไหมคะ
ก็เริ่มอยาก
เออต้องต้องอยากลูกนะคะ จะได้เก่งเล่นดนตรีก็ได้ร้องเพลงก็ได้ Kru Peng มาคอมเมนต์ลูกศิษย์หน่อยแล้ว
ครับอ่าน้องริว เป็นเด็กที่ ค่อนข้างหัวไวนะฮะ คือสอน อะไรก็ คือซึมซับไวอะครับ คืออยากจะบอกว่าเวลาเวลาถ้าเราเล่นเครื่องอย่างเงี้ย มันอยู่ที่การการฟังของเราด้วย
อืม
เราอยากจะเล่นสมมุติเราอยากเล่นบลู
ค่ะ
เราควรจะฟังแต่เพลงบลู
ค่ะ
เพื่อที่จะให้สำเนียงการเล่นของเราอ่ะมันออกมาชัดเจน อย่างเราอยากจะเล่นแจ๊สอย่างเงี้ยหรืออยากจะร้องเพลงแจ๊ส
อืม
เราควรจะ ฟังแต่เพลงพวกเนี้ยประเภทเนี้ย
จริงจริงฟังเยอะ
เพื่อให้มันซึม
ๆจำสำเนียงจำ
ใช่ครับเหมือนเหมือน
ลูกต่างๆเนาะ riff
เหมือนทำไมฝรั่งฝรั่งถึงพูดภาษาไทยไม่ชัด เพราะว่า
อืม
เขาเขาเกิดที่นู่นเขาไม่ได้ไม่ได้ได้ยินอะไรแบบเนี้ยมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก การเล่นกีตาร์ก็เหมือนกับเป็นภาษาพูดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะฟังสิ่งที่เราอยากเล่นครับผม
ค่ะ Kru Peng นี่เป็นคนที่พูดมีสาระมากเลย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในพวกครูทั้งหมดที่
ตรงตรงข้ามกับผม ตรงข้ามกับครูปิ๊กเลย
ฟังแล้วดูมีสาระมากเลยนะคะและอยากจะให้เด็กๆทุกคนเรียนเครื่องดนตรีอย่างน้อยหนึ่งอย่าง
ครับ
ไม่กีตาร์ก็เปียโน
ใช่ครับ
ครับใช่
ใช่ครับจริงครับ
เนาะดีมากๆเลย
ได้อะไรแน่ๆครับกับการเรียนดนตรีครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ Kru Peng กับน้องริวด้วยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
เก่งมากครับ